สมาธิไม่มีติดละครนะฮะช่วงนี้
นอน รักษาอยู่
อ๋อรักษาอยู่นะ
กับพี่มุ้ยธีรศิลป์แล้วก็ซิโก้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
You okay?
เออ
อ่า
แค่นั้น
อ่า
พูดไทยได้ด้วย
อ่า สุโขทัยแบงคอก
This is a FaceTime.
อ่า
Yeah
เมือง ม
talk talk
Why you on the screen also? You both screens. You there and there.
yes
พี่ซันเอาหน้าพี่มาดูดิ
yes อ่า ก็หน้ามันกลับอ่ะมันกลับหัว
ซัน ได้ซิโก้เขาอยากดูพี่อะ
ก็มันกลับหัวอ่ะ
Talk, talk.
Talk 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 talk
Talk, talk.
ใช่ talk talk แต่ไม่ใช่ talk talk
Chat.
Talk
ซิโก้ฮะ If you wanna buy boot you tell me okay
If I wanna buy what?
Boot
บูท
soccer boot
Boot.
yeah soccer boot
Tell him
No, no, no.
<laughs>
I don't need boots.
<laughs> อ่า
I don't need boost you know
อ่า Adidas Adidas
He work where he's he work for uh,
Work you know Ali Concept Store
อาลีฟุตบอล
Ali?
อ่าโอเค
football football
Football, huh?
uh, about boost
Everything.
yeah
yes
the best in Thailand
สอนสอนพูดภาษาไทยหน่อยสอนพูดภาษาไทยหน่อย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
อ่าสวัสดีครับ
No problem.
อ่า
no problem
<laughs> อ่าน่ารักน่ารักนะฮะน่ารักน่ารัก
น่ารัก
อืม โอ้โหเขา